คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิต มีโอกาสได้หายใจ มีโอกาสได้เป็นบ่าวที่สำนึกตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการแสดงออกซึ่งการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺอัลอิมติซาลุอาวามิริลละห์ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีบัญชาใช้หน้าที่เราในฐานะการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺปฏิบัติตามอัลลอฮฺใช้อะไร เอามาสำรวจตรวจสอบตัวเราว่าตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งถึงขณะนี้มีอะไรที่เราทำอันเนื่องมาจากเป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺ โดยโองการอัลกุรอานที่รับรองหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรา ด้วยความรู้ที่เราทำเนี่ยว่าโอ้อย่างนี้นบีว่า อย่างนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราก็เพื่อที่จะระวังชีวิตเราไม่ให้อยู่ในสภาวะของความขาดทุน เราอ่านซูเราะห์หนึ่งในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอัศร วัลอัศร อินนัลอินซานะลาฟีคุสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามนุษย์ทั้งหลายอยู่ในสภาวะที่ขาดทุนเราคือมนุษย์ดังนั้นสภาวะที่เรามีคือความขาดทุนเวลาได้ยินอย่างนี้พี่น้องครับ ถ้าได้ยินว่าเราจะขาดทุนกับดุนยาเนี่ยนะหาวิธีแล้ว เราจะหาวิธีแล้วทำอย่างไรก่อนที่จะไปสู่สภาพแห่งความขาดทุนที่ยอมจำนน โอ้เราไปไม่ไหวแล้วทำธุรกิจหมดปัญญาจะไปต่อ ค้าขายไม่มีลูกค้าจะเข้าแล้วยอมจำนนด้วยกับความขาดทุน แต่ก่อนจะไปถึงนั่นพี่น้องดิ้นกระสุดฤทธิ์หาวิธีบางคนหมดแล้วซึ่งทุนไปหยิบไปยืมเอามาอีกเอามาเติมเอามาเพิ่มอีกเพราะเกรงกลัวว่าเราจะอยู่ในสภาวะแห่งการขาดทุนดุนยาพี่น้องเวลาได้ยินคำนี้ปุ๊บเราจะดิ้นรนสุดกำลัง เพื่อที่จะไม่ให้ตกอยู่ในภาวะของความขาดทุนและเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอานว่าอินนัลอินซานะลาฟีคุสมนุษย์โดยสภาพพื้นฐานอยู่บนความขาดทุนพี่น้องเฉย เฉยเลย เราได้ยินชัดอัลกุรอานโองการนี้ขาดทุนแล้วก็ขาดทุนก็ฉันยังไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วจะขาดทุนได้ยังไงอ่ะ แต่เมื่ออัลลอฮ์บอกมันเป็นจริงตามนั้นแล้วใครล่ะที่จะเป็นบุคคลที่จะสามารถรักษาสถานะของคนที่ไม่ขาดทุน อิลลัลลซีนาอามานูคนคนนั้นต้องอีหม่านทำสี่รายการพี่น้องที่ซูเราะห์นี้บอกเนี่ยนะพี่น้องจะหมดสภาวะของการกลายเป็นคนที่ขาดทุนทันที อิลลัลลซีนาอามานูอีหม่านศรัทธา วันนี้อีหม่านอะไรของเราพี่น้องครับ เราเนี่ยเชื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จ๋าฉันเชื่ออัลลอฮ์แต่อย่าไปบอกแต่ปากแบบเดียว เวลาเราจะอีมานเนี่ยพี่น้องครับอัลอีมานุตัสดีกุบิลกอนเชื่อด้วยหัวใจไอ้ของที่อยู่ในใจเนี่ย มันดูยาก วนุตุกุบิลลิซานกล่าวในสิ่งที่เราเชื่อออกมาด้วยลิ้นของเราเมื่อเราบอกว่าเราเชื่อเราเคยพูดอะไรในสิ่งที่เราเชื่อมั่งว่าอามาลุนบินจาวาเรียแล้วก็ทำอะไรจากร่างกายที่แสดงออกให้รู้ว่านี่แหละคนคนนี้เขาเชื่อ คนคนนี้เขาเชื่อเวลาเราบอกเราเชื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ละหมาดไม่ละหมาดพี่น้องไหนลองตอบสิว่าเราจะเอาสามอย่างนี้มาเรียงกันยังไงอัตตัสดีกุบิลกอนวนุตุกุบิลลิซานวะอามาลุนบินจาวาเรียซุบฮ์ไม่ละหมาด ซุบฮ์ไม่ละหมาดแล้วบอกฉันเชื่ออัลลอฮ์มันจะต่อกันได้ยังไงอ่ะคนที่เชื่ออัลลอฮ์คนที่อีมานศรัทธาพี่ต้องเอาวิถีที่ผมบอกเนี่ยลองไปเชื่อมดูว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราไหมเราเคยพูดเรื่องศาสนาดุนยารู้หมด ดุนยาใครเอ่ยอะไรมารู้หมด เวลาเรื่องศาสนางงเลย ไม่รู้เรื่องศาสนาพี่น้องถึงขั้นจะแปลให้คนอื่นฟังไม่ได้คนในครอบครัวลูกหลานเราเคยบอกเคยสั่งสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องศาสนาให้เขาได้ยินออกจากปากเรามั่ง พี่น้องครับง่ายกว่าการนั้นคือส่งพวกเขาไปเข้าโรงเรียน ส่งพวกเขาไปเข้าโรงเรียน ผมอยากจะคุยอยากจะบอกกับพี่น้องนะไอ้ความพูดสิ่งที่เราพูดออกไปดูแล้วจะเบาๆไม่น่าจะมีน้ำหนักอะไรกับเนี่ยช่วงปิดค่ายภาคฤดูร้อน ที่คนอื่นเขาส่งลูกหลานก็ฮูฮูฮูไปสู่เราไปโรงเรียนไปสถานที่ที่เขาเปิดการอบรมคำพูดนี้พี่น้อง เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกับคำที่บอกว่าเอ้ยลูกหลานฉันไม่ต้องไปหรอก ลูกหลานฉันเนี่ยมันเรียนไม่รู้เรื่องหรอก โรงเรียนแขกหนังสือไทยมันยังอ่านไม่ได้มันจะไปเรียนหนังสือแขกได้ยังไงพี่น้องเตรียมเสียใจเอาไว้เลยกับคำพูด อีกไม่นาน ไม่นานเกินรอนะครับคราใดก็ตามถ้าเราเองเป็นบุคคลที่ไม่ปรารถนาจะให้ลูกให้หลานเราได้เรียนศาสนา รอคอยการเสียใจที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ได้เลย ไม่ไกล เพราะไอ้ลำพังที่เรียนศาสนาแล้วทำให้เกิดความเสียใจต่อหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อีกไม่รู้เท่าไหร่ แล้วไอ้ที่ไม่เรียนล่ะพี่น้องอย่าไปบอกอาจารย์ลูกฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเข้าโรงเรียนฟะดูอีนไม่เคยเรียนค่ายอบรม ดีหมดเลย มันไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลยเงินเดือนก็ได้แต่ไม่ละหมาดแบบนี้หรอที่เราจะเอา ว่าอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮาตคนจะไม่ขาดทุนต้องทำความดีด้วยความดีไม่ใช่ดีแบบดุนยาไม่ใช่ศาสนาอื่นว่าดีแล้วดีนะครับ แต่ต้องดีในที่นี้คือดีตามที่อัลลอฮ์รอซูลว่า ลูกเราพี่น้องอยู่แต่บ้านไม่เคยไปไหน แต่ไม่ละหมาด เอาหรอแบบนี้ อย่างนี้เราเอาดีอย่างนี้หรอแล้วพี่น้องจะรอดไปอาคิเราะห์ยังไงคำตอบที่เวลาคนจะเดือดร้อนเนี่ย วันนี้เราไม่ว่าอะไรลูกไม่ละหมาดนอนไปลูกเอ้ยลูกไม่บวชนอนไปลูกเอ้ยไม่คุมฮิญาบลูกออกจากบ้านไปลูกอย่าไปตบไปทะเลาะกับใครกันแล้วกัน แต่เวลาวันที่ลูกจะเดือดร้อนในอาคิเราะห์เนี่ย ประโยคหนึ่งที่เขาจะทวงกับคนเป็นพ่อเป็นแม่คือ พ่อแม่ไม่เคยบอกฉัน ไม่เคยบอกฉันเลยว่านี่คือข้อกำหนดศาสนานี่เป็นเรื่องสำคัญ พ่อดูดบุหรี่ลูกดูดพ่อไม่ห้าม โดนด้วยคนเป็นพ่อกุลลุกุมรออินมัสอูลิยะความรับผิดชอบที่ท่านแบกรับอยู่ท่านโดนด้วย ไม่ใช่ส่งไปจากกันนะครับ ไม่ใช่ส่งไฟแช็กกันลูกขอเราส่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่เราจะเป็นพ่อคนเลิกพี่น้อง เลิก พี่ต้องไปหามา ฟัตวาอันไหนนะครับที่บอกว่าบุหรี่เนี่ยมันใช้ได้ที่มันดูดได้เนี่ย โอ้ยอาจารย์มันมักกะโรเอาลำพังแค่มักกะโรก็ทำจะได้อีกเหรอ เรายังจะทำอีกเหรอ และคาใดก็ตามที่เรายืนอยู่บนความผิดเล็กๆเนี่ยนะครับความผิดที่เป็นความผิดประเภทบาปเล็กถ้ารักษามันไว้ไม่คิดจะปล่อยวางละทิ้งมันจะกลายเป็นบาปใหญ่ ดังนั้นผมบอกกับพี่น้องแล้วผมก็ไม่รู้หรอกสถานะใครที่ติดบุหรี่ขนาดไหนแต่หนึ่ง วันที่ท่านจะเป็นพ่อเป็นแม่คนท่านจะส่งต่อบุหรี่ให้ลูกท่านยังไงจะบอกจะเตือนเขายังไงวิธีเตือนที่ดีที่สุดคือท่านต้องหยุดก่อน ท่านต้องหยุดมันก่อนและที่สำคัญก็เพื่อจะตอบสนองคำที่เราบอกว่าเราเชื่อที่อัลลอฮ์รอซูลว่าเมื่อเราเชื่อแล้วตัสดีกุบิลกอนวะนุตุกุบิลลีซานวะอามัลุนบินจาวาเรียร่างกายของฉันพร้อมจะปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์รอซูลว่า แต่ไม่ใช่บางคนเอาหนักเลย ปากก็ปากกูสตังกูก็ซื้อเอง อาจารย์เป็นอะไรนักหนา หน้าที่ของเราคือบอกแล้วพี่น้องตัดสินใจยังไงก็รับกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบพวกท่าน ดุนยาเรามีโอกาสคนละครั้งพี่น้องครับระยะของใครจะยาวนานขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการให้ดี สองรายการที่ผมบอกกับพี่น้อง มีหรือยังอีมานศรัทธาที่เรามีต่ออัลลอฮ์และขจัดเรื่องที่จะเป็นคุรฟาตทั้งหลาย พี่น้องครับ ลำพังทุกวันนี้เนี่ย บนหน้าเราเนี่ยนะครับ ไอ้ขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยเอาออกได้หรือยัง ขวาร้ายซ้ายดีเวลามันกระตุกปุ๊บเนี่ยเฮ้ย โอ้น่าจะเป็นของดีเอาออกได้หรือยัง นี่เรื่องของอีมานเรื่องของศรัทธาเราจะถามว่าเรื่องเชื่อมาลาอิกะฮ์ไม่เคยเห็นด้วยตาได้ยินแต่ที่กุรอานหะดีษว่าเราจะเชื่อยังไง วันนี้เวลาเจ็บเวลาป่วยถึงขั้นที่หมอโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีโอกาสจะรักษาหายไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรพี่น้องรักษาต่อยังไง ไปไหมหมอน้ำมนต์ ธูปเทียนไปไหม นี่คืออีหม่านที่เราต้องเอามาสำรวจตรวจสอบอย่าบอกอย่างเดียวเพราะไอ้วันที่เจอบททดสอบ เราจะรับมือกับมันยังไงดังนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องให้เราเข้มแข็ง ยามุกัลลิบันกุลูบซับบิตกอนบีอาลาดีนิกอย่าให้บททดสอบหนักๆแบบนี้เดินทางมาถึงเราเพราะถ้ามันเดินทางมาถึงเราจะรับมือกับมันได้หรือเปล่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารอ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิเราะฮูอะลาดีนิกุลลิฮิวะลากะริฮัลกาฟิรูนอัมมาบะฟะกอดกอลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมวะอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตัฟัรรกูอินนะอัฮซะนัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮะดีฮัดยุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะอะลัยกุมบิลญะมาอะฮ์อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะอะกีมุสศอลาห์
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM